สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าดพี่น้องนะครับ ดราม่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่ล่าสุดนะครับ ก็มี FC นะครับ เขาไปแนะนำแพรวพราวนะครับ กับพระเอกครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่มีดราม่าเรื่องเช็ดเหงื่อให้กันบนเวทีนะครับพี่น้องนะครับ บางคนก็บอกว่ามาเช็ดเหงื่อหรือมาเล่นคอนเสิร์ตเนาะนะครับ บางคนก็บอกว่าแนะนำให้เช็ดข้างหลังเวทีได้ไหม ประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ จาก FC ท่านนี้นะครับ เป็น FC ทางฝั่งของแพรวพราวเองนะครับ ที่แนะนำแบบนี้นะครับ บอกว่าขอติชมหน่อยค่ะ การแสดงหน้าเวที เรื่องการซับเหงื่อให้กัน ขอให้เป็นหน้าที่ของนุชชี่ได้ไหมคะ ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ แล้วก็อยากให้ฟังคนติชมบ้างนะครับ ก็ต้องเอาไปปรับปรุงแก้ไข เผื่อให้วงเราดีขึ้นนะครับ และมีคนเข้ามาชมมากขึ้นเยอะๆ ประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ แล้วก็บอกอีกว่าตั้งแต่มีซันเข้ามานะครับ วงของแพรวพราวไม่พัฒนาปรับเปลี่ยนเลยนะครับ เหมือนเดิมซ้ำๆ จำเจ ขอให้คิดทบทวนดูใหม่อีกครั้งนะคะ นะครับ แล้วก็แพรวพราวนะครับ เพิ่นก็มาตอบขอบคุณค่ะสำหรับคำแนะนำ เราจะนำไปปรับปรุงแก้ไขให้เหมาะสมต่อไปค่ะนะครับพี่น้อง หลังจากที่ตอบแบบนี้เกิดหยังขึ้นครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดทัวร์ลงอีกแล้วนะครับ ไปเบิ่งคลิปกันก่อนครับพี่น้อง
เหงื่อมันออก มึงสิกูเช็ดหยัง คันกูบ่เช็ดเหงื่อ
เออ
เย้ว ต่อไปสิเซาเช็ดเหงื่อ
เช็ดหยัง
คือเอาตรงๆนะ ว่าจะไม่ออกทะลึ่งแหละ ถ้ามาเวนี้ก็
ทำไมอ่ะ
จริงๆแล้ว เยอะกว่าเหงื่อก็ข้างล่างเลย
แหมคุยสรรพคุณ
อะไร
นั่นแหละครับ บางคนก็บอกว่าประชด FC นะครับ บางคนก็บอกว่า เอ้า FC แนะนำ คือบ่ฟังแน่นะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าพูดอีกอย่าง ทำอีกอย่างนะครับ พี่น้องนะครับ คนนี้ก็บอกว่าไม่น่ามาประชด FC แบบนี้เลยนะครับ พี่น้องนะครับ บางคนก็บอกว่า เอ้า คือว่าบ่เซา คือว่าสิเซาเช็ดเหงื่อ คือมาเช็ดอะไรประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ FC ทางฝั่งของแพรวพราวนะครับ เพิ่นก็ติชมนะครับ แล้วก็แนะนำนะครับ การเช็ดเหงื่อนี่ ไปเช็ดหลังเวทีได้บ่นะครับ หรือว่าเช็ดให้กันแป๊บเดียวก็ได้มั้ง อะไรประมาณนี้แหละพี่น้อง หรือว่าให้ทีมงานเช็ดให้ได้ไหม ประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ FC หลายคนหลายท่านก็แนะนำกันเข้ามานะครับ หลายคนเนี่ยก็เป็นห่วงกับพี่น้องนะครับ แต่ว่าก็มี FC หลายคนหลายท่านนะครับ ก็ชื่นชมนะครับ ว่าน่ารักจังอะไรประมาณนี้ครับ เช็ดเหงื่อให้กันดูดี คู่จิ้น เป็นห่วงกันน่ารักอะไรประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ บางคนก็บอกว่าบ่มักนะครับ บางคนก็บอกว่ามักพี่น้องนะครับ FC ก็แตกเป็นสองฝั่งในส่วนของ FC ฝั่งแพรวพราวนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็มีเพจสบายดีแล้วเพิ่นก็เอามาลงไว้นะครับพี่น้อง แบบว่าทราบแล้วนะคะ แต่นะครับ ก็คือว่ารับทราบครับ แต่ก็ทำเหมือนเดิมประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ เอานั่นแหละครับ ในส่วนของดราม่าการเช็ดเหงื่อนะครับ แล้วก็ FC ฝั่งนั้นก็บอกให้ปรับปรุงในส่วนของการทำงานนะครับ อยากให้มีหยังใหม่ๆแน่อะไรประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ หนุ่มอ๋องได้ข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อ ทุกท่านมีความเห็นแบบใดในเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารดีๆมาอัปเดต เดี๋ยวมาฝากกันรอบหนึ่ง คลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ